oshi no ko หรือชื่อภาษาไทยว่าเกิดใหม่เป็นลูกโอชินะครับเป็นเรื่องราวของนายแพทย์หนุ่มนะครับที่มีชื่อว่าโกโร่แล้วก็คนไข้ของเขาซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงมีชื่อว่าซารีนะครับทั้งสองคนนี้ได้ตายไปแล้วไปเกิดใหม่ครับแต่ถ้าเกิดใหม่เป็นลูกของคนธรรมดามันก็ไม่แปลกใช่ไหมครับแต่เขาดันเกิดใหม่ไปเป็นลูกของไอดอลชื่อดังโฮชิโนะไอครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปนี้ครับเมื่อเราพูดถึงไอดอลนะครับเราก็จะนึกถึงไอดอลสาวที่มีหน้าตาน่ารักแล้วก็มีพรสวรรค์มีความโดดเด่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นหรือว่าการแสดงก็ตามนะครับอาจจะในไทยก็น่าจะเป็น บี เอ็น เค สี่สิบแปด ใช่ไหมฮะในญี่ปุ่นก็อาจจะเป็น เอ เค บี หรือว่ายังมีอีกหลายๆวงนะครับที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นไอดอลคุณภาพนะครับแต่การที่จะเป็นไอดอลนี่ก็ไม่ได้ง่ายเลยนะครับต้องทำตัวให้เหมาะสมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการพูดจานะครับก็ต้องพูดจาอย่างเหมาะสมนะการห้ามไปแตะต้องตัวกับแฟนคลับนะครับการที่ห้ามมีแฟนแต่ถ้าเกิดว่าไอดอลของคุณล่ะครับเขามีลูกคุณจะรู้สึกยังไงครับเรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวของไอดอลสาวครับโฮชิโนะไอแห่งวงบีโคมาชิที่จู่ๆก็ประกาศพักงานกระทันหันนะครับทั้งๆที่เธอก็เป็นไอดอลดาวรุ่งนะครับกำลังไต่เต้าเข้าสู่จุดสูงสุดหลังจากที่เธอพักงานครับบรรดาแฟนคลับหรือที่เรียกว่าโอตะก็ต่างผิดหวังไปจำนวนมากนะครับเพราะว่าเธอพักงานทั้งการแสดงทั้งคอนเสิร์ตนะครับทั้งงานโฆษณาพูดง่ายๆเลยก็คือจะไม่เจอหน้าเธออยู่อีกสักพักใหญ่ทีเดียวแต่จู่ๆครับโฮชิโนะไอเธอก็ปรากฏตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดมิยาซากิครับโดยเธอนั้นตั้งท้องครับหมอที่ดูแลเรื่องการฝากครรภ์ของเธอก็คือหมอที่ชื่อว่าโกโร่ซึ่งโกโร่นั้นเป็นแฟนคลับตัวยงของโฮชิโนะไอทีเดียวครับสาเหตุที่คุณหมอคนนี้นะครับเป็นแฟนคลับตัวยงของโฮชิโนะไอนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าตอนที่หมอคนนี้รับผิดชอบคนไข้อยู่คนหนึ่งครับเธอมีชื่อว่าซารินะครับเป็นเด็กอายุเท่าๆกันกับโฮชิโนะไอเลยนะครับซารินะเนี่ยเรียกได้ว่าโอชิเลยครับมีความชื่นชอบนะครับหลงไหลในตัวโฮชิโนะไอเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นความน่ารักของเธอนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการร้องการเต้นนะครับความสามารถของเธอก็เหลือล้นนะครับทำให้ซารินะเนี่ยปลื้มในตัวเธอแล้วก็อยากจะเป็นได้อย่างโฮชิโนะไอครับแต่ความฝันของเธอไม่มีทางที่จะเป็นจริงไปได้นะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าเธอป่วยเป็นโรคร้ายนะครับเธอทำได้เพียงแค่รอวันตายเท่านั้นครับในระหว่างที่คุณหมอโกโร่เนี่ยนะครับเข้ามาดูแลซารินะอยู่เป็นประจำเนี่ยนะครับซารินะก็จะเปิดโฮชิโนะไอเนี่ยดูเป็นประจำอยู่แล้วนะครับคุณหมอก็จึงได้ดูด้วยแล้วก็หลงเสน่ห์ของโฮชิโนะไอไปพร้อมๆกับซารินะเนี่ยแหละครับแต่ด้วยโรคร้ายที่รักษาไม่หายนี้ก็ได้ฆ่าชีวิตของซารินะไปจนได้ครับคุณหมอโกโร่นะครับที่ตอนนี้กลายเป็นโอตะไปแล้วนะครับกลายเป็นแฟนคลับตัวยงของโฮชิโนะไอไปแล้วจะต้องมาดูแลฝากครรภ์แล้วก็ทำคลอดให้กับโฮชิโนะไออีกด้วยนะครับคุณหมอครับทำหน้าที่คุณหมอเป็นอย่างดีเลยถึงแม้ว่าไอดอลของตัวเองจะตั้งท้องนะครับและตัวเองก็มีความสงสัยมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อของเด็กคือใครแล้วก็ทำไมไอถึงทำอย่างนี้นะครับแต่ด้วยความที่เป็นหมอที่ต้องดูแลโฮชิโนะไอนะครับเขาจึงสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุด โดยจะทำให้โฮชิโนะไอนั้นคลอดลูกออกมาได้อย่างปลอดภัยให้ได้ครับแต่เรื่องราวที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับอยู่ๆวันหนึ่งครับคุณหมอโดนใครบางคนเข้ามาถามถึงโฮชิโนะไอครับคนคนนี้น่าจะเป็นพวก stalker นะครับที่คอยติดตามคอยตามโฮชิโนะไอไปทุกหนทุกแห่งนะครับคุณหมอคนนี้ไม่ยอมเปิดเผยเรื่องของโฮชิโนะไอนะครับจึงได้ถูก stalker คนนี้ผลักลงเหวตกหน้าผาตายไปครับเมื่อถึงกำหนดคลอดของโฮชิโนะไอนะครับคุณหมอโกโร่นั้นเสียชีวิตไปแล้วจึงต้องให้คนอื่นมาทำคลอดแทนนะครับแต่ปรากฏว่าลูกของโฮชิโนะไอเกิดมาเป็นฝาแฝดชายหญิงนะครับซึ่งฝาแฝดชายหญิงนี่นั่นแหละครับก็คือหมอโกโร่แล้วก็เด็กผู้หญิงที่ชื่อซารีนะกลับชาติมาเกิดใหม่นั่นเองครับแถมยังไม่พอครับทั้งคู่เกิดมาและมีความทรงจำของชาติที่แล้วติดมาด้วยครับทำให้เกิดมาปุ๊บก็สามารถที่จะพูดสามารถที่จะเดินได้เลยนะครับคุณหมอนะครับเกิดมาใหม่เป็นลูกของโฮชิโนะไอมีชื่อว่าอความารินนะครับส่วนซารินะมีชื่อว่ารูบี้ทั้งคู่นะครับทั้งอความารินแล้วก็รูบี้ยังไม่รู้กันเองนะครับว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะก็คือหมอกับคนไข้ที่ดูแลกันมานั่นเอง ทีนี้ครับเรื่องราวก็เกิดขึ้นตรงที่ว่าคุณแม่เนี่ยโฮชิโนะไอนะครับเมื่อคลอดเสร็จก็ต้องกลับไปทำงานแล้วซึ่งก็สมกับเป็นไอดอลดาวรุ่งนะครับที่กลับไปทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพทีเดียวครับแต่เรื่องมันก็เกิดขึ้นจนได้ครับเกิดขึ้นตรงที่ว่าจู่ๆเจ้า stalker คนนี้แหละครับคนที่ผลักหมอตกหน้าผาไปเนี่ยจู่ๆก็มาที่บ้านครับแล้วก็แทงโฮชิโนะไอแม่ของอความารีแล้วก็รูบี้เนี่ยตายไปในที่สุดครับทีนี้ทั้งคู่จะทำยังไงครับในเมื่อคนที่เป็นทั้งแม่แล้วก็เป็นทั้งคนที่ตัวเองเนี่ยโอชิอยู่เนี่ยตายไปครับหมอโกโร่ครับในร่างของอความารีนครับตั้งเป้าว่าจะแก้แค้นให้ได้นะครับโดยตั้งใจที่จะหาพ่อของตัวเองครับว่าเป็นใครแล้วก็แก้แค้นฆ่าพ่อของเขาทิ้งซะครับส่วนรูบี้ครับเลือกที่จะทำตามความฝันจากชาติที่แล้วครับนั่นก็คือการที่จะเป็นไอดอลเหมือนโฮชิโนะไอนั่นเองครับเรื่องราวของ oshi no ko นะครับบ่งบอกถึงความพยายามของไอดอลความอดทนความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ยังบ่งบอกในแง่มุมของเรื่องที่เราควรจะเห็นใจไอดอลด้วยนะครับว่าเขาก็ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากเหมือนกันนะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งก็เล่าในมุม dark ของไอดอลนะครับที่ต้องทำตัวร่าเริงตลอดเวลาต้องยิ้มแย้มตลอดเวลาแล้วก็ต้องคอยโกหกอยู่บ่อยครั้งนะครับเพื่อที่จะทำให้โอตะของเขานั้นมีความสุขด้วยครับสำหรับเรื่องนี้กำลังมาแรงมากเลยนะครับอยากให้เข้าไปดูกันนะครับส่วนใครดูแล้วก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ